เก้าแปดตอนนี้เจ็ดมันจมไปแล้ว
อ่า
แบตตอนนี้ก็เจ็ดเมตรห้าสิบ
ไอ้จุดเจ็ด ดูที่ที่ตาอยู่ถ้าที่โน่นล้นเนี่ยเขาจะแจ้งมา แต่พวกเราก็เตรียมเตรียมบ้างนะ ของอะไรที่ว่ามัน มัน ลำบาก
ยังร้อนอยู่เลย
ร้อนอยู่เลย
เพิ่งผัด
หลบฝนเนี่ย
นั่งนั่งนั่ง
มันมัน มันระดับนี้ยังดูเป็นไงบ้างที่พวกเรามีประสบการณ์ว่ากับน้ำขนาดนี้
แล้วใช่ไหมน้ำมันก็ยุ่ง
เอาจ้าไปเที่ยวเกโน เรา โอ้โชคดีจัง
สัญญาแล้วว่าที่
คือไปไหนไม่ได้ ได้ของคืนเป็น
ตามติดตาม เข้าในบ้านเข้าตรงนี้เราเราก็